สหพันธ์นิสิตนักศึกษาอีสานนะคะเรียกร้ององค์กรประชาธิปไตยลุกขึ้นสู้และโต้ตอบการกระทำของฝ่ายต่อต้านประชาธิปไตยกรณีลอบสังหารกวีเสื้อแดงค่ะขณะที่ พี มูฟ ก็จี้จับตัวมือปืนลดความตึงเครียดก่อนลามเป็นสงครามกลางเมืองค่ะ จากกรณีคนร้ายลอบสังหารนายกมลดวงผาสุกหรือไม้หนึ่งกกุนทีกวีคนเสื้อแดงนั้นนะคะได้ก่อให้เกิดเสียงคัดค้านการกระทำที่รุนแรงอย่างมากล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาเว็บไซต์ประชาไทยได้เผยแพร่คำแถลงการของสหพันธ์นิสิตนักศึกษาภาคอีสานต่อกรณีการกระทำของอำนาจมืดที่ไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์แสดงถึงความโหดเหี้ยมอำมหิตของอำนาจนอกระบบที่บงการและคอยกำกับสังคมไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งกระทบกระเทือนต่อความรู้สึกของมวลชนอันไพศาลฝ่ายประชาธิปไตย นอกจากนี้ยังเรียกร้องต่อมวลชนฝ่ายประชาธิปไตยให้เคลื่อนไหวแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเพื่อเป็นการตอบโต้การกระทำอันโหดเหี้ยมอำมหิตของฝ่ายต่อต้านประชาธิปไตยและอำนาจนอกระบบทั้งหลาย และขอให้เตรียมพร้อมขั้นสูงสุดในการต่อสู้ขั้นแตกหักเพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยอย่างแท้จริง โดยเชื่อมั่นว่าสุดท้ายพลังอันแข็งแกร่งของมวลชนฝ่ายประชาธิปไตยที่ท้าทายต่ออำนาจมืดและนำความคับแค้นจะแปรเปลี่ยนเป็นพลังในการต่อสู้ต่อไป ขณะเดียวกันนะคะขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือ พี มูฟ ออกแถลงการผ่านเว็บไซต์ประชาไทยว่าเป็นการกระทำที่ท้าทายกฎหมายสะท้อนถึงสภาวะความรุนแรงท้าทายอำนาจรัฐและเพิ่มความตึงเครียดทางการเมืองจนอาจนำไปสู่สงครามกลางเมือง ในสังคมโลกสมัยใหม่ไม่มีประเทศใดแก้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองด้วยการใช้ความรุนแรงจึงขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเคารพในความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกันไม่มีสิทธิ์เอาชีวิตของฝ่ายที่เห็นต่างได้ โดยกล่าวว่าต้องเร่งหาตัวคนร้ายมาลงโทษเพื่อคลี่คลายความตึงเครียดของผู้คนในสังคมและให้คู่ขัดแย้งเร่งเจรจาเพื่อหาข้อยุติกันโดยเร็ว และทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าการดำเนินการใดที่จะเป็นไปเพื่อกำจัดกวาดล้างย่อมไม่ได้นำมาซึ่งสังคมที่พึงปรารถนาจึงขอให้ทุกฝ่ายยึดมั่นในการหาทางออกอย่างสันติค่ะ